ลง ยังคงตามฝันคว้ามันมาเป็นรางวัลแห่งใจ สิ่งใจ สักวันจะไปให้ถึง ถึงเหนื่อยตามจะเป็นก็ต้องเป็นไปให้ได้ ก็จะไม่ยอม อ่อนแอให้โชคชะตา หนึ่งลมหายใจเหมือนกันแหละนะแค่ต่างกันตรงหัวใจ จะไม่ยอมไม่แพ้ ไม่อ่อนแอไม่หวั่นไหว พุ่งทะยานดังอาชาใน ด้วยใจที่มั่นคง น้ำตาเมื่อใครลินไหล ไม่ทำให้ไฟในใจมอดลง ยังคงตามฝันคว้ามันมาเป็นรางวัลแห่งใจ
นะครับน้องๆครับอันนี้เป็นการเล่นรอบสุดท้ายนะครับในรอบแรกนะครับหลังจากจบรอบนี้นะครับเราจะพักห้านาทีนะครับแล้วก็จะประกาศเรียกน้องๆมารวมตัวเข้าแถวบริเวณกลางสนามเป็นตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับเราจะมีการประกาศ
จะโดน อะไร
อีกหนึ่งรอบนะครับ
ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นและสัก
ประกาศเลยนะครับฉะนั้น
กี่
ขอให้น้องๆเตรียมความพร้อมนะครับน้องๆที่อยู่บริเวณด้านนอกสนามนะครับแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับรอบนี้เป็นการเล่นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
โชคช่วยอย่างที่เขาว่า ต้องใช้หัวใจและสองมือคว้ามันลงมา รางวัล
ฉันจะไม่ยอมอ่อนแอให้โชคชะตา
แห่งใจ